ตื่นตาตื่นใจกลับมาอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอย ขอเชิญเที่ยวงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ 125 ระหว่าง 10-20 มกราคม 2569 ณ บริเวณลานมังกร ริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในงานเชิญเลือกซื้อสินค้าโอท็อป4ภาคสินค้าราคาถูกจากโรงงาน พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับอิ่มอร่อยกับสุดยอดเมนูเด็ดหลากหลาย พบร้านเด็ดร้านดังจาก TikTok มหกรรมเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน และทุกคืนสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตศิลปินชั้นนำทั่วไทย 10 มกราคมเปิดงานสถานเวทีกับคอนเสิร์ตไม้สูงเพชรบุรี
น้องเอ๋ยน้องราจะหวนกลับมาอย่าล่องลอย น้องเอ๋ยน้องรีเจ้ารู้ไหมพี่ตั้งตาคอยมันแลนั่งลุงกินแกงผงปลานะเจ้ากลอย
11 มกราคม สนุกสุดหรรษากับวงชูก้าเจ
แวบจ้าถ้าได้เคียงคู่กับน้องถ้าพี่ได้ลองแวบจ้าที่ดินบ้านพี่ที่มีเอาไปเลยคนเดียวแวบจ้าสมมุติวันไหนคืนนี้ได้ห้องสักทีแวบจ้าสรุปเธอโอเคไหมสาวเพชรบุรีแวบจ้า
12 มกราคมหรรษาสุดเร้าใจกับบังนัสฟิวเจอร์แบนด์
ชลวันพรมเพจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนส่วนน้องหน้ามนต์คืนนี้ไม่มา วันหนึ่งสันเดชาละวันจระเข้เล่นสาเกนามาเจอผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำตูดดำดำดำเราไม่ได้นุ่งผ้า
13 มกราคมสุดมันเกินลิมิตกับคอนเสิร์ตฮอลิเดย์เพชรบุรี
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอบอกว่า
14 มกราคมร่วมสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตกับวงปาโก
แอบเมียงมองอีน้องนาขาวปีนี้เป็นสาวเข้าเรียนมหาลัย บ้านอยู่ติดกันสัมพันธ์ทางใจ เธอคือดอกไม้ฉันมันนายกระจอก
15 มกราคมสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตเสือร้ายจากมหาชัย FC Band
ละมาดพัดผ่านลมหนาว สองหนุ่มสาวจากลาฟ้า พี่ชายทางก่อนจุดเกียง น้องสาวรับมีดกรีดยางเราชาวสุนยางเราต้องไปตัดยา
16 มกราคม สนุกกับรำวงย้อนยุคพบนางรำสุดเด็ดปะทะกองเชียร์บ้านทุ่งคาลิปโซ
ขาวบริสุทธิ์ไม่รู้ว่าบุญของใคร ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ หน้าลูกไหลนอนกายกบเกย
17 มกราคม ดิ้นสุดมันกับรำวงร่วมสมัย เด่นชัยสายสุพรรณ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
ปะทะศิลปินลูกทุ่งสาวในตาคม ส้มสุดาศรีลำดวน
จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
18 มกราคม หรรษาสุดสนุกกับรำวงย้อนยุคชาญชัยคอมโบ
เฮ้ เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพากระทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
19 มกราคมสะใจคอรำวงพบนางรำสาวสวยปะทะกองเชียร์สุดมันบ้านไทยคอมโบ
หรือละเพชร บอกว่าจะมาขอมัน เป็นละเริกดีวันจันทร์นะ น้องนับวันละตั้งตารอ อกว่า วันว่า
20 มกราคมปิดท้ายงานยิ่งใหญ่มหาสนุกกับรำวงย้อนยุคกิ่งแก้วโคราช
ไม่อยากเอาเมียมาเลยและงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมีย
พลาดไม่ได้เที่ยวสนุกสุขใจเกินคุ้มในงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ 125 10-20 มกราคม 2569 ณ บริเวณลานมังกร ริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณอ้วนไอศครีม โทร 083-696-5760 ไดมอนด์โทร 065-443-9899 และ DT โทร 061-414-1825 เที่ยวสนุกสุขใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด DT โปรโมชั่นรับประกันงานนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆ